ขอเชิญร่วมงานบุญฉลองอุโบสถวัดดอนจันทน์ที่ได้ร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์เสร็จสมบูรณ์และเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีจัดงาน สิบสี่ถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ณที่วัดดอนจันทน์หมู่หนึ่งตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
รุสร้างพระอุโบสถไม่ได้กำหนดเพราะช่วยกันหนุน ทำมากทำน้อยบุญคอยเกื้อกูลกุศลผลบุญช่วยให้คุณสุขใจ
ก่อนงานวันที่ สิบสอง เมษายนจัดให้มีพิธีอุปสมบทนาคหมู่เวลา สิบห้านาฬิกาท่านใดประสงค์จะร่วมอุปสมบทเชิญสมัครได้ที่ท่านพระครูจันทคามประชาธรท่านเจ้าอาวาสวัดดอนจันทน์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่
เตือนใจนิด สักใจหน่อยฟังแล้วอย่าน้อยใจเลยนะ ขอยกส่วนบุญแทนคุณมารดา พ่อนาคจ้าจงจดจำ
วันที่ สิบสี่ เมษายน เวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีเชิญร่วมพิธีพุทธาภิเษกโดยหลวงปู่สุขวัดหนองคอ จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีประกอบพิธีเปิดงานโดยท่านพระครูพิพัฒน์ชัยพรหรือหลวงพ่อวันชัยฐานิสโลเจ้าคณะอำเภอบ้านค่ายกลางคืนสมโภชด้วยดนตรีวงซีคอนแบนด์
เอายกไว้ใส่ไว้พี่น้องครับอยากใหญ่ตรงไหนใส่กันตรงนั้นยาวไป เจ้าช่อชวนชมลั่นทมเด
สิบห้า เมษายน เวลา สิบสองนาฬิการับกองพระป่าสามัคคีกลางคืนมาสนุกกับย้อนยุควงดังคล้องป่าไม้คอมโบ
หน้านมโนกละสะโพกก็พาย จ้องมองบันท้ายแล้วเพอร้องไอ้ยาไอ้ยารังกาว่าไอ้ยารังกาเด็กไรไม่รู้
วันที่ สิบหก เมษายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปจัดให้มีพิธีฉลองโบสถ์วัดดอนจันทน์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เย็นสิบรูปจากนั้นกลางคืนมามันแบบจัดเต็มกับวงจันเจ้าชมฟรี
สวัสดีค่ะ ขอเสียงเมียผ่อนหน่อยได้ไหมจ๊ะ รวมรัวบบนเน่บอวังบนหาสมพี่รอย
ตลอดงานทุกวันเชิญสาธุชนทุกท่านร่วมทำบุญปิดทองหลวงพ่อเชียงแสนองค์ประถมปิดทองหลวงพ่อทันใจปิดทองหลวงพ่อโตปิดทองพระประจำวันถวายสังฆทานทำบุญสะเดาะเคราะห์และพร้อมด้วยกองการกุศลต่างๆของทางวัดทุกคืนจัดให้มีมหรสพสมโภชตลอดงานเปิดให้จองร้านค้าในงานโดยทีมงานจันเจ้าวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้โทร ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด สี่ สาม แปด หก สอง
ก็จะบ้องลองเล่นมันไม่สวดไม่ตุ้งอกกระบองไม่
นี่คือมหางานบุญที่ท่านพลาดไม่ได้ สิบสี่ถึงสิบหก เมษายนนี้เชิญร่วมงานฉลองอุโบสถและทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดดอนจันทน์ตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองอย่าลืม
เมบอวังบนหาจมพี่รอยโอนะสเวจมวยไม้โอนาอยู่บองเตรียมสันนะกระบองรัตเด รัวจะเพลนี้ไม่มันกรอนกรอมเดอนตำมวยระยะเบไม่ไม้ลวยเบลวย